สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยวันนี้มีรถมาอีกหนึ่งคันมาแนะนำให้พี่ได้รับชมกัน คันนี้นะครับเป็นโฉมนะครับหน้ากันดั้มนะครับหน้าสั้นหลังคาสูงปี 17 ไมล์ 150,000นะครับราคาบอกเลย 739,000 เท่านั้นนะครับผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยนะครับผมรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมเดินหลบรถก่อนนะครับ นี่นะครับรถตู้เข้ามาใหม่อีกแล้วนี่ นะครับเข้าออกกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับรถตู้เรานะครับนะใครสนใจใครมองหาอยู่นะครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถตู้ครบจบทุกคันทุกเคสแน่นอนนะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถตู้ Toyota Commuter 3.0 นะครับนะปี 17 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงรายละเอียดให้รับชมกันนะครับว่าคันนี้นะครับลักษณะนะครับตัวผิวพรรณนะครับหรือโครงสร้างจะเป็นอย่างไรนะครับผมมา ด้านหน้าครับผมนี่นะครับด้านหน้านะครับเป็นไฟแบบ multi-reflector นะครับนะโคมเดิมสวยใสนะครับไม่เหลืองขุ่นแตกร้าวเลยแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าคู่ล่างมาแล้วด้วยนะครับนะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับนะสี warm white นั่นเองนะครับนะสวยๆเลยนะครับนะเดิมๆของเขานั่นเอง โคมตัดหมอกนี่ก็ไม่เหลืองขุ่นแตกร้าวด้วยนะครับนะสภาพคือดีๆสวยๆใสๆอยู่เลยนะครับส่วนด้านหน้านะครับตัว กระชนหน้ากระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมนะครับเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้นะครับตัดกับตัวสีตัวรถที่เป็นตัวสีบรอนซ์นะครับนะก็ให้เรียบหรูดูดีนะครับนะเรียบหรูดูดีนะครับแล้วก็ไฟนะครับฝั่งขวาก็สภาพดีครับสวยใสนะครับไม่เหลืองขุ่นแตกร้าวนะครับสภาพสวยสภาพดีแบบนี้เลย นะครับมีไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับเช่นเดียวกันนะครับสวยใสนะครับทั้งคนทั้งคันแน่นอนนะครับข้างหน้านะครับนี่ ให้รับชมนะครับ ว่าสีสันผิวพรรณนะครับทุกอย่างเส้นสายเดิมๆเป๊ะๆทั้งคันเลยนะครับนะดูช่องไฟต่างๆได้ทั้งหมดนะครับนะครับเนี่ยเช็คก่อนได้นะครับช่องไฟนะครับตามจุดต่างๆนะครับนี่คือรถเดิมๆนะครับไม่ผ่านการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับด้านข้างตัวรถครับนะครับมาว่ากันตั้งแต่ประตูด้านหน้าเลยนะครับประตูด้านหน้านะครับก็เส้นสายองค์เอวนะครับทุกอย่างองค์ประกอบเดิมนะครับนะช่องไฟทุกอย่างทุกประการเป๊ะนะครับนะนี่ประตูไม่มีจุดที่ห้อยนะครับนะไม่มีจุดอ้าไม่มีจุดง้างนะครับล้อแม็กขอบ10ล้อกระทะขอบ15นะครับฝาครอบโตโยต้านะครับสเปคหน้ายางก็205/70 ขอบ15นั่นเองนะครับนะ นี่ ด้านล่างครับคัสซีนะครับนะทุกอย่างเดิมเห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คเดิมนะครับข้างในสะอาดสะอ้านนะครับนะรถเดิมๆไม่ผ่านการเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะครับปีกนกช็อคอัพอยู่ในสภาพดีสวยใสนะครับนะไม่มีน้ำคราบสนิมนะครับไม่เคยจอดจมน้ำแน่นอนนะครับด้านในนะครับนะถาดขาขึ้นนะครับไมล์ 150,000นะดูควบคู่ได้เลยนะครับนะมีแผลริ้วรอยก็จะประมาณนี้เท่านั้นนะครับก็ให้รับชมกันแบบนี้นะครับเนียนๆแบบนี้เลย นะครับนะให้รับชมคือแบบ ไม่มีโกหกลูกค้าแน่นอนนะครับรับประกันได้นะครับส่วนทางด้านของเครื่องยนต์นะครับนะก็คันนี้เป็น 3.0 นะครับนะเดิมๆรถปี 17 นะครับแผ่นเพจนะครับดูได้ตรวจเช็คได้เลยนะครับทั้งหมดนะครับนะกล้องไม่โฟกัส นะนี่นะครับนะ ภายในครับ body โครงสร้างทุกอย่างเดิมองค์ประกอบเดิมนะครับนะเครื่องยนต์แห้งๆเงียบๆนิ่งๆนะครับเดี๋ยวจะมาสตาร์ทรถให้รับชมกันด้วยนะครับนี่ลักษณะก็จะประมาณนี้เลย สวยใสแน่นอนครับรับประกันได้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับนะนี่รถเดิมๆสภาพดีสภาพสวยนะครับไว้ใจได้นะครับส่วนด้านหน้านะครับตัวรถนะครับเป็นตัว กันชนตัวคอนโซลหน้านะครับก็สวยใสนะครับไม่มีตำหนิอะไรนะครับมีแค่น็อตนะครับ จาก รถหน่วยงานเก่าที่เขาติดตรงนี้ไว้นะครับเหมือนกับเป็นที่ติดวอลหรือวิทยุนั่นเองนะครับนะก็เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมันนั่นเองนะครับนะไม่ใช่เป็นรถแบบรถตู้สาธารณะนะครับไม่ใช่นะครับนะนี่ครับเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมเดิมนะครับนะรอยเชื่อมเดิมๆนะครับหุ่นยนต์โรงงาน standard แน่นอนนะครับตัว แก้มด้านหน้าครับดูครับ น็อตไม่ขยับน็อตไม่ถอดนะครับทุกอย่างเดิมนะครับซอกในนะครับนะองศามุมต่างๆเดิมนะครับทั้งคันรับประกันได้นะครับตรงนี้เบาะนะครับฝั่งคู่หน้านะครับก็โอเคดีนะครับตึงสวยนะครับไม่หย่อนคล้อยนะครับไม่แบบ ชำรุดนะครับทุกอย่างยังตึงๆสวยๆอยู่นะครับผม มาดูกันต่อด้านในนะครับผม เรื่องโครงสร้างครับ ด้านในโครงสร้างก็เม็ดอาร์คเดิมๆแน่นอนรับประกันได้นะครับนะทุกอย่างเนี่ยเดิมๆสนิททั้งคันนะครับนะ ไล่ไปเลยครับน็อตครับฝั่งประตูก็ไม่มีถอดด้วยนะครับนะ นี่ไม่เคยโดนชนมาแน่นอนนะครับ นี่นะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับภายในนะครับเป็นเบาะผ้า4แถวนะครับเอาไปใช้งานไปประกอบอาชีพได้เลยนะครับสภาพสวยๆตึงๆฟูๆแน่นๆทุกใบแน่นอนนะครับรับประกันได้นะครับ นี่ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเพดานก็สะอาดนะไม่มีรอยเจิมแน่นอนนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับนะ maintenance นะครับดีนะครับเข้าศูนย์ตลอดทุกหมื่นกิโลนะครับขับรถเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คได้เลยครับไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะเดี๋ยวนี้นะตรวจสอบง่ายครับขับรถเข้าศูนย์นะครับเช็คได้เลยนะครับง่ายๆนะครับนะเพดานครับสวยช่องแอร์นะครับยังไม่ล้าเลยนะครับนะน่าใช้ครับคันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดินไปเคาะไป ให้พี่ๆได้ฟังเสียงครับว่ารถมันบางมันเดิมนั่นเองนะครับส่วนไฟท้ายนะครับไฟเดิมนะครับนะยาวเป็นสอบแบบนี้นะครับนะตามสไตล์ของรถตู้นะครับนี่ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับตามจุดโครเมียมต่างๆก็สวยๆใสๆนะครับเงาฉ่ำวาวแน่นอนนะครับนะไม่มีคราบสนิมนะครับไม่มีเหลืองขุ่นแน่นอนนะครับไฟเดิมสวยนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับเดี๋ยวเปิดประตูหลังให้ดู นี่ นี่ครับซุ้มลงซุ้มล้อภายในครับ เกลี้ยงแบบนี้เลยนะครับนะอันนี้คือรถเดิมๆ feeling เดิมๆนะครับผมส่วนด้านบนนะครับน็อตประตูนะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าไม่มีถอดไม่มีขยับทุกอย่างเดิมๆครับนะครับก็แสดงว่าคันนี้ไม่เคยเกิดชนท้ายมาด้วยนะรถเดิมๆเลย นี่ เป็น feel ประมาณนี้เดิมๆครับ ข้างเดิมซ้ายเดิมขวาเดิมทุกอย่างเดิมหมด นะครับผม ปิดไปนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะครับผม นะครับเดินไปเคาะไปนะครับทุกอย่างเดิมๆแน่นอนนะครับโฉมนี้นะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าแน่นอนนะครับนะด้านในครับนี่ นะครับภายในนะครับนะเบาะนะครับคู่หน้านะครับอย่างที่บอกครับไม่มีในเรื่องเกี่ยวกับตัว ช้ำนะครับถลอกปอกเปิกไม่มีเลยนะครับทุกอย่างเดิมๆนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่ช้ำไวที่สุดนะครับนะจุดขึ้นลงนะครับเพราะว่ารถตู้มันสูงนะครับพอเราจะกดตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ตรงนี้ยังสภาพสวยสภาพดีอยู่นะครับนะแล้วก็ริ้วรอยก็มีบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับนะรอยขึ้นลงตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยมีประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตกระโดดมานั่งในตัวรถสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับผม พวงมาลัยนะครับสวยใส 100% แน่นอน นะครับนะพวงมาลัย4ก้านนะครับนะเดิมๆนะครับมาดูเลขไมล์กันดีกว่า นี่ เลขไมล์ 150,000 กิโลครับไมล์เดิมไมล์แท้ติดรถเลยนะครับผม มาดูเครื่องเล่นวิทยุกันบ้างดีกว่านะครับ ยังมีฟิล์มติดอยู่เลยนะครับนะ
แล้วจะหาอะไรเป็นของขวัญให้ท่านดีล่ะ
ให้ของขวัญสำคัญกับคนพิเศษ ให้ฟินดี้กาแฟปรุงสำเร็จ คัดสรรวัตถุดิบ 32 ชนิดไว้ในซองเดียว มีสารสกัดจากโสมผงรังนก สารสกัด
นี่นะครับลอง
กับฟินดี้
นะครับ บลูทูธก็ได้นะครับนะ
แถมฟรี
FM AM ได้หมดเลยนะครับนะปกติ นะครับผม
หากเราไปทำลาย
เดี๋ยวปิดก่อนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องเล่นก็เพลิดเพลินตลอดทุกการเดินทางแน่นอนนะครับรับประกันได้นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์นะครับ MT นั่นเองนะครับหรือว่าเกียร์กระปุกนะครับระบบแอร์นะครับก็เป็นแบบอนาล็อกนะครับนะปรับมือนะครับนะร้อนเย็นตรงไหนก็ปรับใช้งานได้ง่ายๆนะครับนะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ maintenance ง่ายด้วยนะครับนะตึกทนไปเลยนะครับไมล์ 150,000ถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่าไม่เยอะเลยนะครับรถเดิมๆด้วยนะครับบังแดดนะครับก็สะอาดสะอ้านนะครับผม ระบบไฟต่างๆในตัวรถติดครบแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์ด้วย นะครับผมนี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับหรือว่าจะเป็น ไฟสูงนั่นเอง อันนี้คือเครื่องยนต์ครับลูกค้า เครื่องยนต์เดิมๆสภาพเดิมๆนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับเดินนิ่งๆเดินเรียบๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้เปิดแอร์อยู่ด้วยนะรอบอยู่ประมาณ900รอบต่อนาทีนะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปนะครับขออนุญาตพาไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันบ้างดีกว่าเนาะนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับนะอินเตอร์คูลเลอร์ล้มไหมหรือว่าสภาพจะเป็นอย่างไรนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปรับชมกัน โอเคนะครับ น็อตด้านหน้าครับ เดิมไม่มีขยับแน่นอนนะครับทุกอย่างเดิมๆองค์ประกอบเดิมๆนะครับโครงสร้างด้านหน้านะครับซอกในเดิมแน่นอนนะครับนะสังเกตง่ายๆครับถ้าน็อตไม่ขยับแบบนี้นะครับ ภายในเดิมเดิมแน่นอนนะครับแผ่นเพจมอกมีนะครับนะสติกเกอร์ทุกอย่างครบนะครับคานด้านหน้าเดิมๆแห้งๆนิ่งๆนะครับอินเตอร์คูลเลอร์ก็สภาพสวยๆอยู่นะครับยังขาวๆอยู่เลยสังเกตง่ายๆนะยังขาวอยู่เลยนะครับแล้วก็ แต้มเม็ดสีต่างๆนะครับแต้มสีอยู่ครบคานกับตัวถังเหมือนกันสีเดียวกันนะครับนะนี่ทุกอย่างเป๊ะแน่นอนนะครับนะทั้งนอกทั้งในนะครับประมาณนี้เลยนะครับใครหารถเดิมๆน็อตไม่ขยับนะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับนะที่เข้าศูนย์ตลอดดูแลเช็คเครื่องยนต์ตลอดไม่ว่าจะเป็นของเหลวนะครับหรืออะไรต่างๆนะครับ take care ให้หมดแล้วนะครับนะดูแลอย่างดีนะครับที่เพชรยนต์คัดเกรดแน่นอนนะครับนะครับก็ขออนุญาตสรุปรายการนะครับหากใครสนใจรถตู้ Toyota Commuter 3.0 ปี 2017 นะครับนะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลเท่านั้นรีบทักรีบโทรเข้ามาที่เบอร์ 091-027-2415 วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆที่รับชมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกยอด Subscribe ด้วยนะครับนะอยากดูรุ่นไหนต่อไปนะครับหรือว่ามีอะไรในใจโทรมาได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันสวัสดีครับ